ไห้ เอาดึงแห้งเนี่ย ต่อสู้กันเอา เออ เอา อยู่หน้าไฟเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็มาทกเบ็ดครับ ทกเบ็ดปลาโดครับเหยื่ออึ่งครับพี่น้องนี่ ที่มาลองทกอยู่เขื่อนนี่เด้อพี่น้อง ทกอยู่เลาะเขื่อนเนี่ยปากเขื่อนครับ นี่ก็มาปรับปลาเยี่ยวครับ มากับปลาเยี่ยวบ้านทุ่งครับ มาสองคนนะครับ เพิ่นกะตี้แล้วครับ มาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับจะมีปลาอะไรเนี่ยเข้าให้บ่ครับ ครับโอ้นะครับไปลุ้นเบิ่งครับพี่น้องปลาเยี่ยวบ้านทุ่งดึงแล้วนั่นดึงไปแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับพี่น้อง ปลาโดปลาโดสบานลุ้นกันนะเออครับมันสิใหญ่ทันได้ครับ ปลาเยี่ยว ฮะ โอ้ ฮะครับ เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว นะปลาเยี่ยวดึงนะโอ้ มาลุ้นเบิ่งนำกันครับนี่ เฮ้ย นี่แหละครับ เอาแล้วเอาแล้ว
เพิ่นเพิ่น
อ่ะ โอ้ยครับ ไป อยู่บ่ เออครับ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเออไปเยี่ยว มันเลยครับเอ้า แต่เบิ่งครับพี่น้องใหญ่ทำไดนี่ เออ
ลุ้นลุ้นครับลุ้นลุ้น
เออเนี่ยครับ เอาแล้วเอาแล้วนี่ครับ เนี่ยครับ เออ ครับ ลุ้นเบิ่งลุ้นเบิ่งครับพี่น้องลุ้นลุ้นโอ้ มาบ่บันได ฮะ มาดึงมาพี่ ครับ เบิ่งเบิ่งเอ้า เออน่ะใหญ่อยู่ครับพี่น้องใหญ่อยู่น่ะ ในน้ำอยู่ ครับ
เอา
ไม้แรกไม้แรกครับ
ไป
เออ
ระวังจะไปอืด
เออ ไป อ๋อดึงแห้งเนี่ย ต่อสู้กันเอ้า เออโอ้ โอ้คันเบ็ดวักโกเนี่ยเห็นแล้วครับ เออ ครับถอย อยู่หน้าไฟเด้อพี่น้อง เออครับ เต้นยืน มาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว อืม โอ้ย ดินแห้งแล้ว อืม นี่นี่ เออ ใหญ่เบิ่มเริ่มเลยพี่น้อง
อาจับคันเบ็ดนะจับคันเบ็ดนะ
เออ นี่นี่นี่ โอ้ จักกิโลเนาะนี่
โอ้
ตกลงดินแล้ว อยู่ประมาณสามโลแล้วเนาะนี่ พอสี่โล เฮ้ยโชว์เด้อพี่น้อง <laughs> ปลาเยี่ยวครับวันนี้ก็มาสองคนเนี่ยครับนี่เบ็ดคนละขั้นเนี่ย
ครับ
ปลาเยี่ยวหวานก้นครับพี่น้อง อืม
อ้าวนั่นแหละ
มันมันนะ
เอากดไลค์กดแชร์ให้
เออ
ปลา เงาปลาแกะด้วยนะเด้อ
อย่าลืม ครับ
เออครับพี่น้อง
อย่าลืมนะครับอืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อซับคาซับตะไคร้
ครับ
ติดตามไปน้ำกันนี่แหละ
ปลาเยี่ยวบ้านทุ่งกับอีสานบ้านโนน
พี่น้องกัน อ่า
เออมาหากินนำกันมื้อนี้
มา
อ้อยังมัดเออเสือก อ่าปลาเยี่ยวเนี่ยมันก้นเลยครับพี่น้อง มือเซียนเนี่ย
โอ้ย
เออ เพิ่นเป็นเซียนเนี่ยเพิ่นใส่โอ้ยเพิ่นเล่นมากก่อนครับ เพราะมันกินไว้เลิกตัวนี้
ปล่อยเด้อคันว่าปล่อยเลิกแบบนี้มันบ่อยู่แล้ว
เออโอ้ ว่าแต่บ่ว่าแต่
สลิงสลิงเกือบขาดจ้อยนี่
ว่าแต่บ่แม่นสลิงว่าแต่เสือก เออ เฮ็ดได้เอาปลดอีหยังได้ เฮ็ดได้สิปลดได้ บ่มีแนวอ้าปากหรอ
บ่ เออปลดมาง่ายมาไหนครบ
เออครบมือนะครับ เออ เอาเดี๋ยวโอ้นั่นนั่นนั่น
โอ้โห เป็นครบคือกันไหนน้ำโคกนี่
แน่นอน
อืม มันสะบัดอาปากใส่เลย
อันนี้ อันนี้ก็คือเซียนเก่าด้วยครับ <laughs> เออเซียนเก่า อีสานบ้านโน้นก็เป็น มากำลังมาฝึกมาหัดอยู่นี่ครับบ่ทันเก่งของเขาดอก โอ้ทิมเบ็ดไว้พุ่นมัน ทิมเบ็ดไว้พุ่น มันลักกินหรือว่าปัญหา
โอ้ ไม่ได้เอาสลิงมาเลยบัด
ครับ เอออ่ะสลิง อ่าสลิงตัวใหญ่นั่นนะ
นี่มันสะบัดนี่แล้วนี่
เออ
นั่น
บาดมือแล้วนะ อืม มานั่นน่ะมือเลือดแล้ว
นั่นนั่นนั่นกูว่าแล้วเนาะ
มือเลือดแล้วถึก
มันสะบัดปึ๊ด
บาดถึกแขวนะ
อืม
แขว แขวคมนะ
เอาพอให้มันอยู่กัน
เออ ครับนี่ที่เปลี่ยนสลิงใหม่ครับ สลิงเก่าวังหันที่มันถึกอยู่ก็
มันปุ้ยโพด
ฟุยแล้วนั่นครับ
มัน งดคดงองอ
น่ะเปลี่ยนใหม่แล้วเปลี่ยนวังเศร้านี่ครับ สลิงมันอยากน้อยอยากน้อยแต่ว่าสลิงน้อยมันสิเพียวดี เปลี่ยนใหม่ครับพี่น้อง เอาอึ่งเด้อพี่น้องเอาอึ่ง
อืม
อึ่งเขียดตะปาด กับทุกอยู่นี่แหละพี่น้อง อ่าแต่เยี่ยวนั่นนั่นน่ะ บนอันนี้ ขึ้นเยอะ
เรียนไป
ครับอยู่ใต้เขื่อนย่ามองน้ำไหลเนี่ยน้ำล้นเนี่ยแหละครับ คอยน้ำล้น ก็เห็นขึ้นอีกอยู่ครับพี่น้อง น้องมาลุ่นเบื้องอีกครับ อันนี้ก็ผมเอามาเหยื่อเอียนมานะครับนี่ ครับ เอียนน้อยครับนี่จะเอามาทกเบ็ดคือกันเลยนี่ใส่เบ็ดทกเบ็ดจมไปเลยครับ ท่านใดทกเรานะครับ ตอนนี้ปลาเหี่ยวไปลงไปอีกแล้วครับ อืม ได้อยู่สามโล นี่
อืม
ฝีมือปลาเยี่ยวเด้อปลาเยี่ยวบ้านทุ่งเด้อนี่ครับ มื้อนี้มานำกันครับ
<laughs> ได้บ่ ได้ ได้สามโลเนาะ
ได้อยู่หนักอยู่
ไอ้ โอ้หมานโดดนี่
มานมานมานครับ มื้อนี้มานเด้อพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็มานอยู่นะครับมาทบเบ็ดน้ำปลาเยี่ยวครับปลาเยี่ยวมานเด้อครับเป็นปลาโดใหญ่เลยครับพี่น้องตอนนี้สิกลับบ้านแล้วครับ ขอลาไปก่อนครับน้องกดไลค์กดแชร์ครับตะไคร้กดติดตามรับมื้อนี้ขอลาก่อนครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปเฮือนก่อนเด้อพี่น้อง หมานได้ปลาโดตัวหนึ่งครับ